แล้วก็เลยได้ติดสอยห้อยตามติดตามทางช่อง YouTube นำแน่แล้วก็เมื่อนี้โดยเฉพาะให้ทางคณะเจ้าภาพโดยเฉพาะคุณแม่ออนอนงครับ ประภาสพรชัยเนาะได้โทรศัพท์หาบ่าวอุบลให้มาซอยงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงคุณแม่วิไลวรรณประภาสพรเนาะช่วงนี้ให้ทางแม่เจ้าภาพเขาเตรียมขันหาหนึ่งขันผ้าเว้นหนึ่งผ้าเตรียม บนเวทีก็ได้เนาะครับบนเวทีก็ได้ลองจบเพลงนี้บ่าวอุบลสิได้ ประกอบพิธีแสดงมุทิตาจิตอุทิศส่วนกุศลบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณแม่ วิไลวรรณประภาสพรชัยเนาะครับจบผลงานเพลงนี้หนึ่งงานเพลงกันละกันเนาะครับผมฝากผลงานเพลงพิเศษตามคำขอครับบางหันน้ำชีบางหันลำชีอย่าร้องไห้บัดนี้น้ำชีแห่งความหลังครับผมเอาซีไม่เนิร์ดนะครับอาจารย์ด้วยครับจัดไปครับน้ำชีแห่งความหลังครับพิเศษให้กันละกันนะครับผม เวอร์ชันบ่าวอุบลครับเรียนเองลองเองเนาะครับผมมาพิเศษให้ผลงานเพลงซาซาครับผม มองเห็นน้ำชีหัวใจของพี่นี่แทบจะพัง น้ำชีนี้มีความหลังคิดถึงเมื่อครั้งสองเราเคยชื่น เมื่อก่อนมีสุขเดี๋ยวนี้พี่ทุกข์แทบล้มทั้งยืน เจ็บปวดดวงใจสุดฝืน ขวัญยืนเจ้าเปลี่ยนแปรไป ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงไปหาจันแรมว่าคนที่เคยหอมแก้มยังรักจันแรมไม่มีเสื่อมคลาย เพราะคนปากมา ถึงทำให้จากน้องแรมไปไกล คนเหมือนกัน โอ้ครับครับ ผู้ดีหรือไพรก็ตายเหมือนกัน เกียรติแสนเกียรติพี่นี้ไม่ว่าอะไร ส่วนลูกที่อยู่ในไส้เจ้ากลับทำลายได้แจ่มจันทร์ ข้าลงน้ำชีโอ้น้องพี่ทำได้ไงกัน ทำไมเธอไม่ฆ่าฉันลูกอยู่ในครรภ์จะรู้เรื่องหรือ แม่สาวจันแรมคงสูงใจแสนน่าจะสามไว้ ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ ช่างไม่กลัวบาปหากคนเขาทราบคงแช่งกัน สันดานบาปหยาบช้านี่หรือขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ครับไม่กลัวบาปกรรม น้ำชีแห่งความหลังครับผมผลงานเพลงเก่าๆคุณภาพเนาะครับผม ขอบคุณครับ คิดคือกัน คิดคือกัน <laughs> แม่สาวจันแรมคงส่งใจแสนน่าจะซ้ำไว้ ที่ได้ฆ่าลูกในไส้ ทิ้งลงน้ำไปให้คนเขาลือ ช่างไม่กลัวบาป หากคนเขาทราบคงแช่งกัน สันดานบาปหยาบช้านี่หรือ ฆ่าลูกด้วยมือ ไม่กลัวบาปกรรม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเนาะครับ เอา เดี๋ยวขอเวลา คืนเวลาให้ทางสถานีจักหน้อยหนึ่ง